ไทม์ แอนฟิลด์ครับติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ครับเอามาฝากพี่ๆเช่นเคยนะครับในค่ำคืนนี้ครับและก็ผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมาครับพี่ๆครับเต็มข้อเต็มแข้งกันอีกแล้วครับพี่ๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวติดดาวหน้าช่องหรือจะผลงานใน Academy ของไทม์ แอนฟิลด์ครับชุดโครงไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟครับเมื่อคืนครับทำงานไปสองชุดเต็มๆครับพี่ๆครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ติดตามกันมาด้วยนะครับและในค่ำคืนนี้ครับพี่ๆครับมีมาฝากพี่ๆหน้าช่องหน้าเชียร์เช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์ครับพี่ๆครับ สำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ชื่นชอบแนวทางการทำทีมของไทม์ แอนฟิลด์ครับและอยากจะเข้ามาตามตัวติดดาวตัวเน้นตัววีหรือชุดโครงไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟนะครับที่มีให้เฉพาะพี่ๆใน Academy เท่านั้นนะครับเรียนเชิญได้เลยครับพี่ๆครับเปิดแอปพลิเคชันเขียวครับพี่ๆครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ at time ศูนย์ เก้า ครับพี่ๆครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ และหนึ่งคู่หน้าช่องหน้าเชียร์ในค่ำคืนนี้ครับพี่ๆครับขอพาพี่ๆไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างไอปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงในขณะนี้ครับเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูจ่าฝูงแดนใต้ในขณะนี้ครับ อาร์เซนอลครับภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับพาทีมกลับมาเรียกความมั่นใจได้แล้วครับหลังจากเอาชนะวูฟแฮมตันในเกมล่าสุดครับซึ่งก็ทำให้เป็นการเอาชนะมาได้ในครั้งแรกในรอบสี่เกมที่ผ่านมาด้วยนะครับความพร้อมของทีมก็ยังอยู่กันครบนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีภายใต้การทำทีมของมาริชิโอโปเชตติโนครับพาทีมอกหักครับตกรอบในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับครับพ่ายแพ้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทำให้แพ้หนแรกในเก้านัดล่าสุดที่ผ่านมาด้วยละครับ อาร์เซนอลเจ้าบ้านครับอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์ครับในขณะนี้ครับชื่อชั้นเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เป็นรองกันสักเท่าไหร่ครับแต่มาตรฐานของผลงานโดยรวมครับช่วงหลังมองว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยพวกเขาดูดีกว่านะครับทางด้านของทีมเยือนที่ฤดูกาลนี้ครับผลงานออกทะเลค่อนข้างมากครับแล้วมาตรฐานยังคงไว้ใจไม่ค่อยได้ครับแต่ทว่าครับกำแพงที่เปิดมาดูค่อนข้างเยอะเกินไปหน่อยครับถึงแม้มาตรฐานของเชลซีจะดูแย่กว่าก็จริงนะครับแต่ยังมองว่าค่ำคืนนี้ครับอาร์เซนอลอาจจะเก็บสามแต้มได้สำเร็จครับแต่กำแพงที่เปิดมาน่าจะไม่ข้ามอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับฉะนั้นแล้วครับติดดาวไทม์ แอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้ครับขอพาพี่ๆติดดาวไปเชียร์กันที่พระรองอย่างเชลซีครับพี่ๆครับและติดดาวตนอื่นจะเป็นอะไรครับพี่ๆครับชุดโครงไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟไทม์ แอนฟิลด์จะมาในรูปแบบไหนติดตามได้ใน Academy ของไทม์ แอนฟิลด์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับพี่ๆครับสวัสดีครับ